สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสำหรับเช้าวันนี้นะครับ น้องมีวัตถุมงคลนะครับนะรุ่นดวงดีมาแบ่งปันให้พี่นะครับนะ EP เช้านะแล้วก็ EP กลางวันนะครับนะมาอัปเดตให้ 2 EP เลยพี่ชายนะครับมีมาแบ่งปันให้ EP ละ16 รายการ เดี๋ยวมาลองรับชมดูนะพี่นะ กับเหรียญดวงดีหลวงปู่เถิงนะครับปัญญาวโรนะฮะนะเหรียญดวงดีนะครับเป็นรุ่นนิยมนะฮะมาตั้งแต่หลวงปู่มหาศิลาแล้วนะพี่นะ และรุ่นนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ นะฮะคู่พิธีนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับก็อย่างหลวงปู่เถิงนะครับนะนี่ฮะที่มาร่วมพุทธาภิเษกนะฮะแทบจะทุกวาระเลยนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลานะครับเวลา เสกพิธีใหญ่ๆนะครับนะแต่วัตถุมงคลหลวงปู่เถิงนี่พลาดไม่ได้พี่ชายนะครับลองเลือกดูพี่ชายในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมกับเพจช่องเรานะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกกันเลยฮะรายการแรกบอกเลยว่าทีเด็ดนะฮะสำหรับพี่ๆสายงานหล่อนี่ฮะ นี่ นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข7ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านี่เนื้ออัปปาก้าหล่อโบราณครับนี่ฮะเนื้ออัปปาก้าส่วนมากนี่ฮะหล่อยากนะพี่ชายรายการนี้จัดมาครับเนื้ออัปปาก้าหล่อโบราณนี่ฮะรายการนี้จัดสร้างเพียงแค่9เหรียญเท่านั้นนะฮะรายการนี้จัดสร้างเพียงแค่9เหรียญเท่านั้นนะฮะเอาทีเด็ดมาให้พี่ๆเลยนะรายการนี้เพียงแค่400บาทนะครับ400บาทพี่เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมใช้งานเลยนะครับรายการนี้นะฮะจะสร้าง9เหรียญเท่านั้นนะพี่นะนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข9ครับนะรายการที่1ต่อมารายการที่2อีก1เหรียญที่เด็ดครับรายการนี้เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟ ตอกคดนันชาลิตินะครับพักปั๊มแผ่นตะกรุดทองด้านหน้าพี่นะครับหลังแบบนะนี่หลังแบบปิดทองด้านหลังอุดมวลสารนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข29พี่ชายรายการนี้เอาไปเพียงแค่250บาทนะฮะ250บาทนะครับนะถูกใจใครได้ปิดได้เลยพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการนี้นะครับเป็นเนื้อชุบแบ็คนะฮะหน้ากากทองเต็มแผ่นนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข34ครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข34พี่รายการนี้เอาไปฮะ250บาทนะครับ250บาทครับพี่นี่ฮะรายการนี้สวยๆเลยต่อมารายการที่3ครับรายการที่4ครับเนื้อชุบแบ็คพี่รายการนี้หน้ากากเงินพี่หน้ากากเงินสวยๆพี่รายการนี้เอาไปฮะ200บาทนะครับ200บาทจับคู่ไปเลยพี่นะน้องให้พิเศษนะฮะสำหรับ EP นี้รายการที่3และ4จับคู่ไป350ผมปิดให้เลย350ผมปิดให้เลยพี่นะจัดให้พิเศษนะครับจาก EP เช้าวันนี้ฮะ ต่อมาฮะรายการที่ 5 รายการที่ 5 มาเป็นเนื้อแบ็ค 4K ครับนะเขาเรียกว่าสี่กษัตริย์นะฮะเลข code number หมายเลข5ครับสี่กษัตริย์ฝังพลอยนพเก้านะฮะฝังพลอยฝังเพชรนพเก้า 4Z นะฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับเรียบกรอบพร้อมใช้งานครับ400 บาทเหมือนเดิมฮะ400 บาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนะฮะรายการที่ 5 ครับ นะฮะต่อมารายการที่ 6 ครับโอ้โหรายการที่ 6 นะครับรายการนี้ได้ code number 43 รายการนี้องค์ดาราเพ้นนะพญานาคนะครับเพ้นพญานาคพี่รายการนี้รายการที่ 6 แบ่งปันพี่ๆที่ 400 บาทเช่นเดียวกันครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ 7 ฮะรายการที่ 7 นี้ฮะเพ้นเสมือนจริงนะฮะหน้าหลังพี่ชายรายการนี้เพ้นนะนี่เพ้นวัดด้วยเพ้นศาลาวัดนะด้านหลังเป็น ต้นไม้ต้นโพหรือเปล่าพี่นะครับรายการนี้เลข code number เป็น13นะฮะเพ้นหน้าหลังเต็มสูบเอาไปเพียงแค่400พี่นะแค่ค่ากรอบนี่พี่อย่างที่เรารู้กันนะ200แล้วถูกไหมพี่200กว่าแล้วนะฮะ200-300ที่บางร้านนะครับนี่ฮะเอาไป400พร้อมพระพี่ชายนะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะฮะรายการนี้รายการ7 400 บาทนะครับ ต่อมารายการที่ 8 ครับรายการที่ 8 เป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะด้านหลังเป็นคำสอนจากหลวงปู่เถิงนะฮะเหตุทุกอย่างขึ้นอยู่กับความดีความชั่วที่ได้กระทำไปนี่รายการนี้เลขโค้ดเบอร์36รวมกันได้9ฮะรายการนี้นะครับแบ่งปันที่400 บาทเหมือนกันพี่รายการที่ 8 นะครับ ต่อมารายการที่ 9 ครับพี่ชายโอ้โหรายการที่9สวยๆเนื้อมหาชนหน้ากากเงินเลขโค้ดเบอร์หมายเลข15เลขโค้ดเบอร์หมายเลข15พี่รายการนี้โดนอากาศนิดนึงนะครับหน้ากากโดนอากาศนิดนึงนะเอาไปพี่ชายองค์นี้ขอที่200 บาทผมปิดให้เลยนะรายการเด่นๆนะครับต่อมาฮะรายการที่ 10นะโอ้โห รายการที่ 10รายการนี้เป็นเนื้อนะทองเหลืองผิวลุ้งเลขโค้ดเบอร์เลข35ด้านหลังเป็นยันเงาพี่ด้านหลังนะฮะทำเป็นยันเงาพี่นี่สวยๆเลยนะครับเลข code number นะฮะหมายเลข35รายการนี้ต่อโค้ดหัวเสือรอบหน้ากากองค์เพ้นเสมือนจริงครับรายการนี้เอาไป250 บาทครับรายการที่ 10นะครับ ต่อมารายการที่ 11 ครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินเลข code number เลข31ลงยาคุยพื้นแดงหน้ากากชุบน้ำทองคำครับรายการนี้หน้ากากชุบน้ำทองคำนะพี่นะรายการนี้แบ่งปันที่250 บาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่ที่250 บาทนะครับนี่ฮะรายการที่ 11 นะครับนี่ ต่อมารายการที่ 12 ฮะ รายการที่ 2 รายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนไม่ตัดปีกต่อโค้ด9รอบหน้ากากนะฮะเพ้นเสมือนจริงหลังแบบอุดมวลสารต่อโค้ด9รอบนะฮะนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข4พี่รายการนี้เอาไปครับ300 บาทรายการนี้เอาไปครับพี่ชายรายการนี้300 บาทนะพี่นะรายการที่12ฮะโอ้โห ต่อมารายการที่ 13 ครับ รายการที่ 13 รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผีไฟตอกโค้ดเก้ารอบหลังเรียบติดจีวรหลวงปู่นี่นะติดจีวรหลวงปู่ครับพี่นี่ฮะปิดแผ่นทองด้วย รายการนี้นะครับนะแบ่งปันพี่ๆที่ 400 บาท แบ่งปันพี่ๆที่ 400 บาทพี่นะรายการนี้คลาสสิกพี่รายการที่ 13 นะครับนะจัดได้จัดมาพี่ต่อโค้ด9รอบด้วยนะ รายการนี้งามๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่นะรายการถัดไปรายการที่ 14นะครับเป็นเนื้อไม้แกะสลักเนื้อพญาไม้งิ้วดำตอกโค้ด7รอบตรงนี้ตอกโค้ด7รอบพี่ชายด้านหลังนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข46ติดจีวรหลวงปู่ด้วย ติดจีวรหลวงปู่ด้วยพี่ชายเลี่ยมกรอบกันน้ำให้แล้วนะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้แล้วพี่นะสวยๆเลยรายการนี้รายการที่ 14นะครับเนื้อไม้พญางิ้วดำนี่โอ้โหนะครับไม้มงคลนะพี่นะไม้มงคลนะครับรายการนี้เอาไปพี่ชาย 400 บาทเหมือนเดิมฮะ 400 บาทเหมือนเดิมพี่ชายนะครับชอบถูกใจปิดมาได้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้เนื้อทองทิพย์ซาตินต่อโค้ดรวมพุทธคุณหลังแบบอุดมวลสารเลขโค้ดหมายเลข2รองแม่ทัพครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข2รองแม่ทัพพี่นี่ฮะรายการนี้ 400 บาทเหมือนกันพี่ 400 บาทเหมือนกันครับพี่นะรายการที่ 15 จัดให้งามๆกันเลยครับนี่ฮะ เอาไปพี่ชาย 400 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะฮะต่อมารายการสุดท้ายครับรายการที่ 16ฮะรายการที่ 16 รายการนี้เป็นไม้พยุงแกะสลักเสมือนจริงต่อโค้ด8รอบติดจีวรหลวงปู่เถิงรุ่นนะนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข41เลขโค้ดเบอร์หมายเลข41ครับรายการนี้ไม้พยุงแกะต่อโค้ด7รอบครับนี่ฮะรายการที่ 16นี่ฮะจัดให้งามๆพี่ชายรายการนี้เอาไป 250 บาทพอฮะ250 บาทนะฮะจัดส่งฟรีเลยนะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆ16 รายการนะครับลองเลือกชมดูพี่รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ